อ่ะเพชรพารวยสวัสดีพี่สุผู้สุคนครับผม มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนาของอาจารย์ฉลอง วันพุธที่สี่ มิถุนายนสองห้าหกแปด เมื่อวันจันทร์นั้นอาจารย์ฉลองเพิ่นบ่ได้ส่งมาให้เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นบ่ได้ส่งมาให้เพิ่นติดงานติดธุระของเพิ่น เพราะว่าเพิ่นทำงานนำเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ส่งมาให้บ่ได้ เอามาตามเอางวดนี้ของมือนี้แล้วพี่น้อง วันพุธที่สี่ มาเบิ่งผลมือวัน วันจันทร์ที่สองกันก่อนพี่น้อง กันเริ่ม เลขบนมันออกหนึ่งหนึ่งเก้าเลขล่างออกสามหนึ่งได้อพี่น้องเด้อ เพราะว่างวดที่ผ่านมาเพิ่นบ่ได้ส่งมาให้ วิ่งบนล่าง สี่ ห้าสี่กับห้า เน้นที่สี่ เพิ่นเน้นให้สี่แล้วพี่น้องเด้อ สี่สอง สี่สาม สี่ห้า สี่แปด ห้าสอง ห้าสาม ห้าศูนย์ ห้าแปด แปดคู่ บนล่างไปกลับเด้อพี่น้องเด้อ มีเลขสามตัวอยู่ สามคู่ สอง สี่ สอง สาม สี่ สาม สามสามสี่สามว่ามีแต่เลขเบิ่นเลขหาม ห้า ห้าสี่ห้า แต่เลขเบิ่นเลขหามเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนเลขสามตัว สามคู่ ส่วนตัวเน้นเน้นติดสี่หมดเด้อพี่น้องเด้อเน้นติดสี่หมด อันนี้คือตัวเน้น ติดหาเนี่ยเป็นตัวร่อง ติดหาเนี่ยเป็นตัวกันตัวร่อง เอาพี่น้องเขาแคปหน้าจอเอาเดี๋ยวสิทวนลาวพัฒนาของอาจารย์ฉลอง วันพุธที่สี่มิถุนายนสองห้าหกแปด บนล่างนี่ให้วิ่งสี่กับหาเน้นที่สี่ร่องหา ส่วนจับคู่กับหลักสี่ก็คือ สี่สองสี่สาม สี่ห้าสี่แปด หลักหาก็คือหาสองหาสามหาศูนย์หาแปด เน้นหลักสี่แล้วพี่น้องเน้นหลักสี่สี่สองสี่สามสี่ห้าสี่แปดนี่เน้นหลักสี่ ส่วนสามตัวนี่ก็เป็น สองสี่สองสามสี่สาม แล้วก็ห้าสี่ห้าพี่น้องมีสามคู่เลขสามตัว พี่น้องเขาก็แคปหน้าจอเอาหรือว่า แคปเอาลายมือของอาจารย์เพิ่นนี่ก็ได้ได้พี่น้องได้อนี่ เลขวิ่งนะเพิ่นวงกลมที่สี่ล่องหานะ เพิ่นขีดเส้นใต้สีชมพูและตัวเน้นของเพิ่นเน้นติดสี่ได้พี่น้องเด้อ เอา ขอบบุญขอบคุณอาจารย์ฉลองหลายๆที่แบ่งปันแนวทางลาวพัฒนา ขอให้พี่น้องเฮาโชคมาเฮงๆปังๆกัน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม